สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟัง เอฟ ซี ลาวพัฒนา รักทุกท่านครับ วันนี้มาพบกันวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเรามาตามลาวพัฒนา งวด ส่งท้ายปีเก่ากันนะครับในวันที่ สามสิบ วันพรุ่งนี้นะครับ ก็หวังว่า เลขเราจะเดินต่อนะครับนะเป็นการ มีโชคร่วมกันนะครับในปีเก่านี้นะครับ สำหรับลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ผลรางวัลออกไปที่ สองเจ็ดแปดหกหกเจ็ด นะครับก็มาเบิ้ลตรงกลางนะครับ สูตรของเรา เลขวิ่งนะครับสองไปข้างหน้านะครับ หก โชคดีที่หกมานะครับ หกยังมีเห็นอยู่นะครับก็ ไม่เข้าตัวเน้นนะครับหกเจ็ด แต่ก็ถือว่ามาในสูตรอยู่นะครับ เลขอาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่ก็ดีกว่าไม่มาเลยครับนะ ไปแค่ ชุดเดียวนะครับหกเจ็ดเนื่องจากหวยออกมาแบบ ถ้าใครมีหกเจ็ดแปดนี่นะครับนะ แอดว่าน่าจะโชคดีมากนะครับนะเข้าบนล่างได้นะครับ เลขไม่มาด้วยกันของเรางวดที่ผ่านมาครับทำยังไงมันก็ได้แค่ สองชุดนะครับนะแปดเก้าก็ไม่มาด้วยกันนะครับ ก็มาดูสูตรของเราเลยครับนะสูตรใช้แค่ประมาณ สามสี่ สูตรนะครับ แต่สูตรหลักก็ใช้สองสูตรชนกันเหมือนเดิมนะครับ มาดูสูตร สี่ตัวนี้นะครับนะที่เป็นเลขเรียงกันเนี่ย เดินดีมากนะครับนะ สามสิบ ส่งท้ายปีนะครับได้เลขตัวเดิมนะครับนะเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ เลขสองตัวฝั่งนี้นะครับ ไม่เข้าสองงวดแล้วนะครับตัวนี้ เริ่มกลับมาเดินนะครับ หลุดกลับมาเดิน สติก็ยังพอดูได้อยู่นะครับนะนะครับ ถ้าท่านจะมาเน้นสองตัวนี้นะครับนะ เข้าสองหลุดหนึ่ง เข้าสองครั้งแล้วก็หลุดนะครับเข้าสองครั้งหลุด เข้ามาสองครั้งหลุดนะครับรอบนี้เข้า รอบนี้เป็น รอบสุดท้ายนะครับนะถ้าเดินตามล็อกนี้นะครับสี่กับห้า น่าจะมีให้เห็นอยู่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเลขสี่ตัวฝั่งนี้เนี่ย มันไม่เคยหลุดเลยนะครับนะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่ครับ แล้วก็เลขฝั่งนี้ครับสี่ตัวนี้เลขเรียง เรียง ลำดับกันมาเลยครับไล่ไล่เรียงกันนะครับเลขเรียงเรียงกันนะครับ สี่ตัวนี้นะครับเดินดีมากนะครับนะแต่ถามว่า มันมาด้วยกันไหม อ่าก็มีนะครับเก้าศูนย์มาด้วยกันนะครับ แล้วก็ มีมามาอย่างชุดนะครับมา ชุดนี้ชุดนี้นะครับนะแปดเก้านะครับ ก็มาด้วยกันอยู่นะครับนั้น จะตัดทิ้งซะเลยก็ไม่ได้นะครับ แอดว่า แต่ถ้าสูตรนี้นะครับ เลขตรงกลางเนี่ยไม่ค่อยแถวที่สามเนี่ยครับมันไม่ค่อยเดินนะครับ สังเกตนะครับตั้งแต่สิบแปดธันวาคมเนี่ยนะครับปกติ เราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวดับสูตรดับนะครับไปในตัวนะครับ นะครับตรงกลางเนี่ยนะครับจะไม่ค่อยเดินนะครับ รอบนี้ก็ถ้าจะลดต้นทุนก็เลขแปดนี่แหละครับนะแสดงว่า เจ็ดแปดเก้าเนี่ย ถ้าตัดแปดออกก็เหลืออยู่สามตัวครับเจ็ดเก้าศูนย์นะครับเอามาชนกับ ฝั่งนี้ได้ไหมนะครับก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับนะเพราะว่า ปกติแอดใช้ตัวนี้เข้ามาชนกันนะครับแล้วก็ ชนตัวไหนก็จะเอาไปตัวนั้นเป็นตัวเด่นแต่รอบนี้ก็ไม่ชนนะครับ หนึ่งกับสองเนี่ยนะครับตรงนี้มันได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ก็ฝากเป็นข้อสังเกตสำหรับชุดนี้นะครับ ยังหาตัวมาจับคู่ฝั่งนี้ไม่ได้ถ้าจับได้เนี่ยน่าจะดีมากเนื่องจาก จะได้ตัวเลขที่น้อยลงนะน้อยชุดลงนะครับ เราก็ยังใช้ ชุดที่เดินดีของเราอยู่นะครับเลขอาจจะเยอะหน่อยนะครับ นี่ครับ นี้นะครับเอามาชน หลังจากที่หลุดแล้วนะครับ แอดว่า สูตร น่าจะเดินต่อนะครับสำหรับเลขสี่ตัวนี้นะครับ สามห้าหกเก้านะครับ ถ้าเราเอา สี่ตัวนี้มาชนนะครับ นะครับ สามห้าหกเก้าถ้าสี่ตัวฝั่งนี้มาชน มาชนเลขตัวเดียวคือเลขเก้านะครับ จะลองวัดเน้นเก้าดูไหมครับนะ นี่ครับ แต่ถ้า เอาเลขสองตัวฝั่งนี้นะครับ เริ่มจะเดินดีแล้วนะครับหลังจากเข้าแล้วก็หลังจากหลุดมานะครับ เริ่ม เริ่มทำลายสถิติตัวนี้แล้วนะครับนะสอง หลุดนะครับเข้าสองเลยหลุดตรงนี้เริ่มมา งวดที่สามแล้วนะครับสามงวดแล้ว นั้นงวดที่สี่ ให้วิ่งไปที่สามกับห้านะครับ เลือกสูตรนี้สองตัวนี้นะครับวิ่งสามกับห้า ถ้าเอาตัวนี้เข้ามานะครับ ถ้าสูตรนี้จะเดินต่อนะครับ มันก็ชนที่เลขห้านะครับ ก็ น่าจะได้ลุ้นเหมือนกันนะครับ เมื่อสักครู่เป็นเลขเก้ากับเลขห้านะครับ เลขเก้า นี่เลขห้า มาชนห้าฝั่งนี้นะครับ ก็ลองดูครับนะ แอดก็ยังใช้สูตรฝั่งนี้นะครับ สามตัวฝั่งนี้กับสี่ตัวฝั่งนี้ชนกันได้สิบสองชุดเหมือนเดิมนะครับ เลขอาจจะเยอะ แต่ขอให้เข้าแล้วกันนะครับ ถ้าเข้าก็ยังพอได้อยู่นะครับ เลขไม่มาด้วยกันนะครับ รอบนี้ได้สามตัวนะครับห้าหกเจ็ด นี่ครับหกกับเจ็ดนะครับแต่ถามว่าเคยหลุดไหมเคยหลุดงวดนี้นะครับนะนี่ครับ เก้าศูนย์สองนี่นะครับนะหลุดมาเก้าสองเต็มๆเลยนะครับ แต่งวดนั้นก็เข้ามาอ่าก็ถูกมานะครับสองงวดเนี่ยนะครับไม่มาด้วยกัน วันนี้ได้ห้าหกเจ็ดไม่มาด้วยกัน ขอทดลองดูครับสูตรนี้เป็นลดต้นทุนนะครับ แต่ก็อย่าเชื่อถือมากเนื่องจากว่ามีผิดให้เห็นแล้วนะครับ มาจับคู่เราเลยครับ ลาวพัฒนา ในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่สามสิบ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันสุดท้ายของปี และของเดือนนะครับสำหรับลาวพัฒนา หนึ่งสองหกนะครับได้เลขตัวเดิมนะครับชนกับ สามห้าหกเก้านะครับ ให้เด่นไปที่ห้ากับสาม แอดจับ วัดจากสูตร ยกสูตรนี้มาเลยนะครับ นี่ครับ หวังว่าจะเข้าต่อนะครับ ห้ากับสามนะครับชนห้านะครับ ชนห้าที่เลขตรงนี้นะครับ แอดก็เลยให้เด่นไว้ที่นะครับห้ากับสาม ห้านะครับ ในขณะเดียวกันเลขฝั่งที่มันชนกันฝั่งนี้ก็หกนะครับหกชนหก ก็เลยให้มาสองตัวเลยครับห้ากับหก นะครับ จับคู่ทั้งหมดสิบสองชุดนะครับหนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สาม สอง ห้า สอง หก สอง เก้า สองคิดว่าสองน่าจะมาหลักหน่วยนะครับ ก็ลองดูครับนะ หก สาม หก ห้า จริงๆหก ห้านี่ เป็นเลขที่สวยมากนะครับชน หก หกแล้วก็หก เก้านะครับ แต่ถ้าเราเชื่อว่า เลขมันไม่มาด้วยกันตามสูตรนะครับ ห้า หก เจ็ดเนี่ยมันก็ตัดออกครับนะ ก็ลองลองดูครับ คิดว่า ก็เป็นการลดต้นทุนนะครับ ถามว่าเลขมันก็เป็นไปได้หมดนะครับ ถ้าท่านใดชอบเลขเบิ้ล วันนี้ก็มีให้เห็นอีกนะครับ หก หกนะครับจะเบิ้ลไหมนะครับปี สิ้นปีนะครับ แอดชอบ ประมาณนี้นะครับมีห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง หก สาม หก เก้า เก้า สองนะครับ แล้วก็ หนึ่ง หกนะครับก็อย่างที่ มีสูตรนะครับมีชนที่เก้านะครับชนเก้าชนห้า สูตรฝั่งนี้นะครับ ยังไม่ค่อยเห็นจับคู่กันมานะครับในสามตัวนี้นะครับ แต่ในสูตรสี่ตัวนี้ จับคู่กันมาได้นะครับนะถ้าท่านใดไม่ชอบตามที่แอด ไว้นะครับ ห้าหกห้าเก้าอย่างนี้ครับนะห้าเก้าแอดมีหกเก้าถ้าชอบห้าเก้าก็จับได้นะครับนะ เก้าสามอะไรเงี้ยครับจับได้หมด ฝั่งนี้มาด้วยกันนะครับแล้วก็เคยมาด้วยกันสี่ สี่ตัวเลยนะครับนะ สูตรตัวนี้นะครับ รอบนี้รอบ สิ้นปีนะครับลองวัด เลขสามตัวดูนะครับนะ ส่งท้ายปีครับสองหกเก้านะครับ ห้าหกสามนะครับเนี่ยเห็นไหมครับแอดจับนี่ครับสามห้าหกนะครับ ห้าหกสามนะครับ คือ มันอาจจะไม่จับคู่กันมานะครับแต่ก็ห้าหกก็สามารถมาเป็นคู่โต๊ดได้นะครับ ห้าเจ็ดอย่างเงี้ยครับ หกเจ็ดตัวเดิมเนี่ยนะครับอาจจะเป็นคู่โต๊ดได้นะครับนี่ครับ ที่เด่นคือ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับนะ จะต้องมีเห็น หนึ่งตัวนะครับ เราก็คิดว่าเก้านะครับ น่าจะเห็นนะครับ ถ้าตามสูตรที่ไม่มาก็แปดไม่น่ามาก็ว่าไปนะครับ จะแม่นไหมนะครับ ก็ลองดูสำหรับลาวพัฒนาวันนี้ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับก็ อยากจะหาตัวเน้นให้ เอฟ ซี นะครับเนื่องจาก เป็นวันส่งท้ายปีเก่านะครับ อยากให้ทุกท่าน มีโชคมีชัยนะครับกลับบ้านเดินทางก็อาจจะมีเงิน ไปท่องเที่ยวนะครับ เล็กน้อยนะครับผม ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอยติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับ จนกระทั่ง สิ้นปีนะครับนะเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยถูกหวยรวยทรัพย์ ทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีปีเก่านะครับแล้วก็มารอรับ ปีใหม่กันนะครับ และอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ